17นาทีสมเด็จพระกนิธฐานท่ราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพร,รัตนราชสุดาสยามบรมาราชกุมารีสเสด็จออกนาวังสาปทุมทรงเป็นประธานการประชุมโต๊ะกลมไทยรัสเซียครั้งที่3เรื่องความร่วมมือด้านการศึกษาสำหรับผู้มีความสามารถพิเศษและการวิจัยในหัวข้อการจัดการศึกษาถ้มกลางกฤตการโควิด -19 เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์เป็นการส่วนพระองค์ การประชุมโต๊ะกลมไทยรัสเซียนั้นเริ่มขึ้นจากสมเด็จพระนิษิาทิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงมีพระราช,ชดำริที่จะสร้างเครือข่ายความร่วมมือทางการศึกษาระหว่างประเทศไทยและสหพันธรัฐรัสเซียโดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการจัดการศึกษาสำหรับผู้มีความสามารถพิเศษภายหลังเสด็จพระราช,ชดำเนินเยือนสหพันธรัฐรัสเซียเมื่อปี2560 ซึ่งสํานักงานเลขาธิการสภาการศึกษาได้ตั้งคณะทํางานคณะทํางานจัดการประชุมโต๊ะกลมไทยรัสเซียด้านการจัดการศึกษาสําหรับผู้มีความสามารถพิเศษและการวิจัยมีรองศาสตราจารย์ดกรคุณหญิงสุมนทาพรมบุญเป็นประธานคณะทํางานเพื่อสนองแนวพระราชดำริการประชุมดังกล่าวจัดมาแล้วสองครั้งครั้งแรกประเทศไทยเป็นเจ้าภาพเมื่อปี2561ครั้งที่สองสหพันธรัฐรัสเซียเป็นเจ้าภาพปี2562 สำหรับครั้งที่3นี้สํานักงานเลขาธิการสภา,าการศึกษาและโรงเรียนก,กําเนิดวิ์ร่วมเป็นเจ้าภาพจัดขึ้นระหว่างวันที่16-17กันยายน2564มีนายเยฟเกนีโตโตมิหินเอกอกครราจทูดสหพันธ์สหรัชเบรเซียประจําประเทศไทยกล่าวสุนทรพจน์เปิดการประชุมคุณหญิงกัะยาสกพลพนิษรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการปาฐกถาในหัวข้อการจัดการศึกษาของประเทศไทยท่ามกลางวิกฤตโควิด -19 รวมทั้งมีนักวิชาการและผู้ที่มีประสบการณ์ในการจัดการศึกษาจากไทยและสหพันธรัฐรัสเซียจากสถาบันต่างๆเข้าร่วมการนำเสนอประสบการณ์การจัดการศึกษาในวิกฤตการณ์ของโรคโควิด -19 อาทิ s สโก o v o Institute of Science and Technology หรือ s โ o เทคซิริอุสเซนเตอรมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีโรงเรียนกำเนิดวิทย์เป็นต้น เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์และช่องทางการเรียนรู้ข้ามกลางการแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่ทําให้เกิดความชะงักงานทางเศรษฐกิจสังคมและการศึกษาการประชุมจึงมุ่งเน้นไปที่การจัดการศึกษาให้สอดคล้องกับบริบทในปัจจุบันอาทิการจัดการสอนวิชาเคมีชีววิทยาคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ประวัติศาสตร์และการจัดทําสื่อมัลติมีเดียเพื่อการศึกษาเป็นต้น เวลา15นาฬิกา5นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมาราช,ชกุมารีสเสด็จออกนวังสัปปทุมพร,รมพระราชทานพระราชบโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้พลเอกนรงพันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกนำคณะกรรมการกองทบบุทคลกล้าวทุนกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดงานกาชาดออนไลน์ประจำปี2563เพื่อบำรุงสภา,าชาติไทย และพันเอกหญิงพิมพิสากิแก้วแท้นายกสมาคมแม่บ้านทหารบกและคณะกรรมการสมาคมแม่บ้านทหารบกทุนกล้าทุนกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกรางวัลสลักบำรุงสภากาชาติไทยออนไลน์ประจำปี2563เพื่อบำรุงสภากาชาติไทยเรือเอกนายแพทย์ปริญญาพรังวชิราประธานกรรมการร้านปรึกษากาชาตและคณะ ทุนกล้าวทุนกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดงานกาชาติออนไลน์ประจำปี2563เพื่อบำรุงสภากาชาติไทยและในโอกาสนี้กรรมาการแผนกปรึกษากาชาดทุนกล้าว,ท,าวทุนกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยในขันประจวบเหมาะผู้อำนวยการสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาติไทยและคณะนำคณะบุคคลเฝ้าทุลองพระบาทดังนี้ นายปนันประจวบเหมาะประธานกรรมการบริษัทเชลแห่งประเทศไทยจำกัดและคณะทุนกล้าวทุนกระหม่อมถวายเงินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยภ,ยภยาคใต้และเพื่อช่วยผู้ประสบปัญหาจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโครโรนา2019กับทุนกล้าวทุนกระหม่อมถวายเครื่องวัดอุณหภูมิแบบอินฟารเรดเพื่อใช้ในกิจการของสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานรมัยพิทักษ์นายสมศักดิ์ศรีสุพรวานิชทุนกล้าวทุนกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนในการจัดซื้อเครื่องมือแพทย์ สำหรับอาคารสีสวรินทิรานุสร์150ปีโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีนศรีราชาสภากาชาติไทยนางกจิตพันธ์ไทยเพชรนายกสมาคมสตรีอาสาสมาคัครแห่งประเทศไทยในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพัคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัชราชสุดาสิริโสภาพันนวดีและคณะฝ้าทุลละอองพระบาท ทุนกล้าทุนกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกสลากบำรุงสภากาชาติไทยออนไลน์ประจำปี2563เพื่อบำรุงสภากาชาติไทยต่อมาเวลา17นาฬิกา28นาที สมเด็จพระกนิษฐาทิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกนวังสัปปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้พลเอกวิชิตยาทิพย์ประธานคณะกรรมการอำนวยการโครงการพระราชทานความช่วยเหลือแก่ราชอาณาจักรกัมพูชาตามแนวพระราชดำรินำคณะกรรมการอำนวยการโครงการเฝ้าทุลอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการศึกษาของนักเรียนทุนพระราชทานประจำปี2561ถึง2564 และในโอกาสนี้คณะผู้บริหารสถาบันการศึกษาคณาจารย์และนักเรียนทุนพระราชทานประจำปีการศึกษา2,561ถึง2,564ร่วมเฝ้าทุละอ,องพระบาทผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์เพื่อแสดงความสำนึกในพระมหาการุณาธิคุณโครงการพระราชทานความช่วยเหลือแก่ราชาอาณาจัก,กรกัมพูชาเป็นพระราชปณิธานสมเด็จพระนิษฐาทิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมาราช,ชกุมารี ท,ที่จะพัฒนาระบบการศึกษาที่มีคุณภาพให้แก่เยาวชนกัมพูชาเสมือนเป็นของขวัญพระราชทานที่ยั่งยืนแก่ประชาชนแห่งราชาอาณาจักรกัมพูชาซึ่งเป็นเพื่อนกันมายาวนานของขวัญล้ำค่านี้คือระบบการศึกษาทั้งสายสามัญและสายวิชาชีพทำให้เกิดโรงเรียนที่จัดการเรียนการสอนสองระบบคือ Dual System อันเป็นต้นแบบของการเรียนการสอนปัจจุบันได้ดาเนินการต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี2554 ทั้งยังทรงห่วงใยเรื่องสุขภาพอนามัยของนักเรียนทรงเน้นว่าการศึกษาที่ดีจะต้องควบคู่ไปกับนักเรียนนักศึกษาที่มีสุขอนามัยที่ดีด้วยการดำเนินโครงการภายใต้สถานการณ์การระบาดของโควิด -19 ทําให้ประสบปัญหาในการเดินทางนักเรียนที่มาจากกัมพูชาจะต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันและควบคุมโรคอย่างเข้มงวดเมื่อพำนักอยู่ในประเทศไทยภายใต้การดูแลของสถาบันการศึกษาเจ้าของทุน นักเรียนทุกคนจะเข้ารับการศึกษาผ่านระบบการเรียนผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์เช่นเดียวกับนักเรียนไทยการบริหารโครงการภายใต้สภาวะการนี้ทําให้เกิดทักษะและความรู้ใหม่แบบ New Normal ที่ต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยการประสานงานการประชุมผ่านระบบสื่อสารอิเล็กทรอนิกส การดาเนินโครงการที่ผ่านมาได้สร้างความสัมพันธ์และความร่วมมือที่ดีระหว่างราชอาณาจักรไทยและราชอาณาจักรกัมพูชาทั้งในภาครัฐบาลภาคเอกชนและภาคประชาชนเกิดการพัฒนาบุคลากรรุ่นใหม่ที่ได้รับทุนพระราชทานเป็นบุคลากรมีคุณภาพทยอยกลับไปพัฒนาราชอาณาจักรกัมพูชากว่า800คนเป็นสิ่งที่ยืนยันได้ว่าโครงการนี้เป็นของขวัญพระราชทานที่ยั่งยืนอย่างแท้จริง สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัตวรัคติยราชนารีทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมาการขับเคลื่อนการดำเนินโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปัิธานคการังที่1ทับสอผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์วันนี้เวลา14นาฬิกาสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัตวรัคติยราชนารีสเสด็จออกณนะตำหนักทิพิมานตำบลโป่งตาลองอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนการดำเนินโครงการสัตว์ปลอดโครคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัตวรคติยราชนารีครั้งที่1นึ่งทับ2 5 6พผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ในการนี้ทรงมีพระดำรัสเปิดการประชุมขอบคุณมากขอบคุณท่นานคณะบดี ขอบคุณอาจารย์แล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกคนที่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้สิ่งที่ทำให้พระพเจ้าลกขึ้นทำการประชุมอีกท,ท,ทั้งๆที่ ่างหายไปนานเพราะว่าพระพเจ้ามีความกังวลที่ได้ทราบว่าในปีก64นี้ยังไม่ถึงยังไม่ทันจะจบปีเลยก็มีคนตายด้วยพิษสุนัขบ้า ถ้าคนที่ไม่ได้เป็นสตัวแพทย์อาจไม่เข้าใจหรือว่าสี่คนนี้มันยังน้อยมันไม่ใช่สิบยี่สิบถ้าปล่อยให้เป็นสิบยี่สิบนะคะเมืองไทยพังแน่ โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าเป็นโครงการตามพระปณิธานสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัตวรครัติยราชนารีที่ทรงตรหนักถึงความสําคัญของปัญหาโรคพิษสุนัขบ้าในประเทศไทยและทรงห่วงใยสุขภาพของคนไทยตลอดจนสัตว์เลี้ยงสัตว์จรจัดไร้ที่พึ่งทรงมีพระประสงค์ให้โรคพิษสุนัขบ้าหมดไปจากประเทศไทยอย่างยั่งยืนตามแนวทางขององค์การอนามัยโลก ซึ่งในอดีตที่ผ่านมาประเทศไทยพบผู้ป่วยติดเชื้อและเสียชีวิตจากโรคพิษสุนักบ้าเป็นจํานวนมากภายหลังที่ได้ดาเนินโครงการตั้งแต่ปี2560จนถึงปัจจุบันพบผู้เสียชีวิตจากโรคพิษสุนักบ้ามีจํานวนลดลงอย่างมากสอดคล้องกับจานวนสัตว์ป่วยด้วยโรคพิษสุนัขบ้าที่ลดลงเช่นกันทั้งนี้เป็นผลจากการบรณาการทํางานร่วมกันของหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องภายใต้แนวพระนโยบายและการกํากับติดตามขององค์ประธานและคณะกรรมการขับเคลื่อนการดําเนินโครงการ ปัจจุบันโครงการอยู่ในระยะที่2ตั้งแต่ปีงบประมาณ2,564ถึง2,568เป็นการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่องในการขจัดโรคพิษสุนัขบ้าให้หมดไปจากประเทศไทยอย่างยั่งยืนนับตั้งแต่ต้นปี2,564จนถึงปัจจุบันพบผู้เสียชีวิตจากโรคพิษสุนัขบ้าแล้ว4รายได้ด้วยข้อจำกัดในการปฏิบัติงานภายใต้ใตสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโครโรนา2019ตั้งแต่ปี2,563ถึงปัจจุบัน ส่งผลให้การฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนักบ้าและทำหมันในสัตว์เลี้ยงมีแนวโน้มที่ลดลงซึ่งอาจจะส่งผลต่อการเพิ่มขึ้นของโรคพิษสุนักบ้าในสัตว์และจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพความปลอดภัยของประชาชนพอรู้นะคะว่าทำไมพิษสุนักบ้าถึงได้ขึ้นมาตอนนี้ก็เพราะโควิด อีกด้านแหละคือว่าคนที่จะออกไปฉีดยาให้สุนัขเขาก็กลัวคนที่เป็นเจ้าของสุนัขจะอุ้มสุนักออกมาเขาก็กลัวพรไหม ในเมื่อปลัวทั้งสองฝ่ายก็เลยทำให้การทำงานเพื่อขับเพื่อนโครงการสัดปลอดโรคคนปลอดภัยจากพิษสุนัขบ,บ้าทำให้ชะงักลงไปบ้าง การประชุมมีมติให้ทุกฝ่ายเร่งรัดการดำเนินงานในแต่ละยุทธศาสตร์เมื่อสถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา2019คลี่คลายโดยปรับรูปแบบการปฏิบัติงานที่เหมาะสมคำนึงถึงความปลอดภัยของประชาชนและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในภาคสนามทั้งนี้ที่ประชุมยังเห็นชอบแผนการดำเนินงานในปีงบประมาณ2,565ทั้งสิ้น72โครงการภายใต้ย8ยุทธศาสตร์และมีแนวทางการดำเนินงานร่วมกันใน4ประเด็นคือ การสร้างพื้นที่ปลอดโรคพิษสุนัขบ้าการบริหารจัดการประชากรสัตว์เลี้ยงทั้งประเทศอย่างเป็นระบบการส่งเสริมให้ภาคเอกชนและสังคมมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาตลอดจนการแก้ไขปัญหาโรคพิษสุนัขบ้าตามแนวชายแดนทั้งนี้เพื่อให้ประเทศไทยเป็นพื้นที่ปลอดจากโรคพิษสุนัขบ้าอย่างยั่งยืน สมเด็จพระนิธิถาทิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพพระราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานเครื่องออกซิเจนไฮฟลูแกโรงพยาบาลอ่างทองสมเด็จพระนิธิถาทิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพพระราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนายกิติมศักดิ์และองค์ประธานกรรมการมูล,ลนิธิชัยพัฒนาพระราชทานงบประมาณจากกองทุนชัยพัฒนาสู้ภยัยโควิด -19 และโรคระบาดต่างๆ จะซื้อเครื่องออกซิเจนไฮฟโลจำนวน1ิเครื่องพระราชทานแก่โรงพยาบาลอ่างทองจังหวัดอ่างทองโรงพยาบาลอ่างทองเป็นโรงพยาบาลประจำจังหวัดขนาด324เตียงและเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายในการรองรับผู้ป่วยโควิด -19 ที่ส่งต่อผู้ป่วยจากโรงพยาบาลชุมชนทั้งหมดสถานการณ์ยังคงทวีความรุนแรงส่งผลให้จังหวัดอ่างทองกลายเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เป็นจำนวนมากในแต่ละวันจึงขายแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์ โดยเฉพาะเครื่องออกซิเจนไฮฟลูซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่มีความจําเป็นและสําคัญในการช่วยชีวิตผู้ป่วยภาวะหายใจล้มเหลวปัจจุบันได้พระราชทานงบประมาณจากกองทุนชัยพัฒนาสู้ภยัยโควิดสิและโรคระบาดต่างๆจัดซื้อเครื่องออกซิเจนไฮฟลูพระราชทานแก่โรงพยาบาลแล้ว607เครื่องใน94โรงพยาบาลทั่วทุกภาคของประเทศ นอกจากนี้สมเด็จพระนิธฐาธีิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาบันเทคโนโลยีจิตลดาโดยดรนวลอนงธรรมเจริญผู้อำนวยการโรงเรียนจิตลดาสถาบันเทคโนโลยีจิตลดา เป็นผู้แทนมอบวัตถุดิบสำหรับประกอบอาหารแก่นายกเทศมนตรีเมืองคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีเพื่อส่งมอบโรงพยาบาลสนามเทศาบาลเมืองคลองหลวงนสถานปฏิบัติธรรมเบญจมบอบพิษธรรมสถานวัตถุดิบได้แก่ไข่ไก่สดพระราชทานข้าวสารน้ำพริกเผาชนิดต่างๆน้ำพริกนรกแมงดาน้ำพริกนรกหมูน้ำพริกปลาย่างข้าวต้มกึ่งสำเร็จรูปโจ๊กกึ่งสำเร็จรูปน้ำดื่มและแอลกอฮอล์ล้างมือ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัตวรัรตคดีราชนารีพระราชทานวัคซีนป้องกันโควิด -19 ซิโนโฟาร์มแก่ประชาชนกลุ่มเประาะบางอย่างต่อเนื่องสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัตวรัรตตดราชนารีองค์ประธานราชวิทยลาลัยจุฬาภร์องค์ประธานกิติมศักดิ์มูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชาชนนีหรือพอ,อ,อสอวอและองค์ประธานกรรมการมูลนิธิพัฒรมหาราชานุสรในพระอุปถัมภ์ โปรดให้หน่วยแพทย์พอ,อาสาวาให้บริการฉีดวัคซีนพระราชทานซิโนโฟาร์มแก่ประชาชนกลุ่มเปราะบางที่โรงเรียนซับใหญ่วิทยาจังหวัดชายภูมิให้บริการฉีดวัคซีนซิโนโฟาร์มพระราชทานในพื้นที่3ามอำเภอคืออำเภอซับใหญ่อำเภอเมืองชายภูมิและอำเภอเกษตรสมบูรณ์นอกจากนี้ยังออกให้บริการวัคซีนเชิงรุกในพื้นที่ตำบลโนนสำราญอำเภอเมืองชายภูมิตำบลบ้านหันและตำบลสาพลทองอำเภอเกษตรสมบูรณ์ ที่โรงเรียนวัดบ้านกันตรารมอําเภอรกระสังจังหวัดบุรีรัมย์หน่วยแพทย์พอ,อสอวอประจำอําเภอรกระสังให้บริการวัคซีนพระราชทานซิโนโฟาร์มให้กับผู้พิการผู้ได้โอกาสพระนักบวชและจัดบริการฉีดวัคซีนเชิงรุกในชุมชนให้กับกลุ่มผู้สูงอายุติดเตียงผู้ป่วยในพระราชานุเคราะหมูลลนิธิพอ,อ,อสอวอรวมทั้งที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ,บ้านลำนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ หน่วยแพทย์พอ,อ,อสวอำเภอโอนอนดินแดงฉีดวัคซีนพระราชทานให้กับผู้พิการผู้ได้โอกาสพระนักบวชและจัดบริการวัคซีนเชิงรุกในชุมชนให้กับกลุ่มผู้สูงอายุติดเตียงผู้ป่วยในพระราชานุเคราะห์มูลลนิธิพอ,อ,อสวอที่ศาลาประชาคมอำเภอตะกัวป่าจังหวัดพังงาผู้ว่าราชการจังหวัดพังงานในฐานะประธานกรรมการพอ,อสวอจังหวัดพังงาพร้อมคณะ ร่วมออกหน่วยให้บริการฉีดวัคซีนซิโนโฟาร์มพระราชทานเข็มที่1แก่ประชาชนกลุ่มเปราะบางและผู้ที่ไม่สามารถเข้าถึงระบบการนัดของวัคซีนพร้อมออกหน่วยบริการฉีดวัคซีนเชิงรุกแก่ผู้พิการและผู้ปว่วยติดเตียงในเขตเทศาบาลเมืองตะกัวป่าตํบลในอำเภอตะกัวป่าที่ลาน,นเด็กประสงค์ภายในวัดภูมิบาลวัฒนาหรือวัดเหนือจังหวัดบึงการ ผ binary, indeer, ู้ว่าราชการจังหวัดบึงการได้ออกตรวจเยี่ยมการฉีดวัคซีนพระราชทานซิโนฟาร์มให้กับประชาชนในพื้นที่ตำบลวิสิทธิ์และฉีดให้กับผู้ป่วยติดเตียงผู้ป่วยทุกพลภาพถึงที่บ้านเพื่อให้สามารถได้รับการฉีดวัคซีนอย่างทั่วถึงจบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัตรพึ่งทองสวัสดีครับ